เอ้าเอ้ายังไงยังไงยังไง
อ้าว
คุณจะเต้นเชียร์ลีดดิ้งยังไงก็ไม่สามารถที่จะสู้นะครับแชมป์นะฮะต้องบอกว่ารองอันดับสองแชมป์อันดับสองของเอเชียครับคุณผู้ชมเป็นคนไทยทีมทีมชื่อว่า SK GYM THAILAND ตอนนี้อยู่ข้างหน้าสตูดิโอกับแจ็คแล้วไปดูกันเลย
Let's go!
One, two, three, yeah, we want all three. Counting dancers, we're gonna.
And it goes like this. I don't need to try to control you. Yeah. Look into my eyes and I'll own you with the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger.
So much to learn. It's in my D N A.
Let's and move! Let's and move! เละเลยเอาเลยเอาไป ไปแล้วเด็กๆเข้
มาข้างใน ไปเร็ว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 
เอาละครับ ตอนนี้เข้ามาในสตูดิโอของเราแล้วต้องวิ่งสักนิดหนึ่งแหมเมื่อกี้นี้แจ็คนี่เข้าไป
ค่ะ
ลัดหน้าแซงคิวเลยนะฮะโอ้โห
เออ ไปอยู่ข้างหน้า ไปอยู่ข้างหน้า
แต่ละคนนั้นต้องบอกว่านี่คือแชมป์อันดับสองเลยนะครับ
ค่ะ
จากการชิงแชมป์เอเชียนะครับ SK GYM THAILAND นะครับเดี๋ยวต้อง
จิมไทยแลนด์โอ้โห แล้วมีแต่เด็กๆทั้งนั้นเลยอะ
ต้องคุยกันหน่อยละ แล้วเผลอๆเดี๋ยวเขาให้เขาให้เขาหิ้วกุ๊บกิ๊บขึ้นดีไหมเอ่ย
เดี๋ยวเอาว่าไงว่าไงสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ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 โอ้โอ้โหโอ้โห
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเลย สวัสดีครับสวัสดีครับมาล่อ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 เชิญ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 
สวัสดีค่ะ
นี
สวัสดีค่ะทุกค่นสวัสดีค่ะ
นี่ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแจ็คคุณเหนื่อยอะไร
นี่
ผมไม่เห็นคุณทำอะไรเลย
ยินดีด้วยกับตำแหน่งอันดับสองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอันดับสอง
นะฮะต้องถามนิดนึงเลยดีกว่านะครับ SK GYM THAILAND SK ย่อมาจาก
อะไรคะ
เอ่อ SK ยิมย่อมาจาก SK ย่อมาจากสมุทรสาครครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วนยิมเอ่อเด็กเด็กทั้งหมดเนี้ยพื้นฐานมาจากเด็กยิมนาสติกครับ
อ๋
ครับ
เริ่มมาจากเอ่อเป็นเด็กจากหลาย
อ
ๆ โรงเรียนนะครับ
อ่านะครับ
มา ที่มีใจรักอะมารวมตัวกันที่สโมสรยิมนาสติก
ครับ ครับ
SK ยิมอะครับ
ค่ะ
เวลาไปแข่งนี่ต้องยิ้มอย่างนี้ตลอดหรือเปล่าครับใช่ไหมเด็กๆ
ยิ้มครับยิ้ม
ยิ้มครับ
เหงือกแห้งบ้างไหมเหงือกแห้งบ้างไหมเหงือกแห้งไหมจ๊ะ
ยิ้มครับ
ยิ้มแย้มไง
เดี๋ยวป้ายเหงือกแห้งเหงือกแห้งไหม
อ่าฮะ
อะไรนิดเดียวเองอ่ะเออ
นี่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 น่ารักจริง
ตัวเล็กมากใช
ๆเลยนะครั่ บอ่ะเข้าเรื่องหน่อยดีกว่าคุณกิ๊ฟ
ที่ที่สองของเอเชียนี่คือตอนที่ไปแข่งนี่มีหลายประเทศด้วยเลยไหมคะ
ครับ
มีหลายประเทศครับ
มีประเทศอะไรบ้างคะ
เอ่อมีทั้งหมด ห้า ประเทศครับ ก็ประเทศแรกก็จะเป็นเจ้าภาพประเทศญี่ปุ่นครับ
ครับ
ค่ะอ๋อ
แล้วก็ไทยแลนด์ครับ มีไต้หวัน มีเกาหลี
ค่ะ
แล้วก็อินโดนีเซียครับผม
ค่ะ
เออแข่งที่ไหนนะครับเนี่ยครับ
แข่งที่ญี่ปุ่นครับกรุง
ประเทศญี่ปุ่นครับ
แข่งแข่งที่
โตเกียว
ญี่ปุ่น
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 โตเกียวเลย
เห็นว่าประเทศไทยของเราเนี่ยส่งไปสามทีมด้วยกัน
ใช่ครับ
ได้รางวัลหมดเลยป่ะครับ
ทุกรางวัลเลยครับได้รางวัล
นี่รางวัลอะไรบ้างครับพี่
โอ้
ก็จะมีทีมใหญ่สองทีมครับ
ครับ
ครับ
เป็นทีมจากสุรนารีก็ได้ที่สี่ของเอเชียนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีทีมจาก S แบก นะครับ
อืม
ค่ะ
สมุทรสาคร S แบก เนี่ยได้ที่สามของกรุ๊ป
ครับ
อ๋อ
สตันแล้วก็มีน้องๆจาก SK GYM ได้ที่สองของเอเชีย
อันดับหนึ่งนี่ใครได้ไป
อันดับหนึ่งเป็นญี่ปุ่นนะครับ
โอ
ญี่ปุ่นคิดว่าเราแพ้เขาด้วยเลย
้
คือจริงๆแล้วต้องต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่าคือเรื่องแพ้ชนะเนี่ยมันเป็นแค่รางวัล
ครับ
ค่ะ
เด็กทุกคนจะถูกสอนให้ว่าสู้กับตัวเองก่อน
อ่า
สิ่งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่คราวนี้ในการแข่งขันเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยแบ่งรุ่นการแข่งขันไม่เหมือนที่ญี่ปุ่น
อืม
ค่ะ
ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเป็นตั้งแต่จะมีมัธยมต้นเข้ามาแข่งด้วย
ครับ
ค่ะ
อ่าซึ่งประเทศไทยเนี่ย เราไม่ได้แพ้เรื่องเรื่องเรื่องทักษะลีลาเลยแต่
ครับ
ค่ะ
เนื่องด้วยเด็กเราเล็กกว่า
ค่ะ
อ่า
อ่าแล้วก็ทักษะ
ตัวเล็กมาก
อายุน้อยสุดนี่เท่าไหร่กี่ขวบครับเนี่ย
กี่ขวบ
เก้า
เก้าขวบ
อ้าว
ขวบ
นี่หนูไม่เปลี่ยนชุดเหรอลูก
อ๋อ
อะไรนะ
เอาไม่ใช่อาจารย์เหรอ
อันนั้น
ครับ
อาจารย์เป็น
อ๋อโทษ
อาจารย์
โค้ช
เอ
ครับโทษ
เป็นโค้ช
อ
บอกเลยว่าทีมนี้เนี่ยนะเขาไปกวาดรางวัลมาหมดแล้วทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศแต่เขายังขาดทุน
แต่ ครับ
ในการช่วยสนับสนุน แล้วก็ตอนนี้เขาก็เริ่มรับอีเวนต์นะคะโชว์ตัวแสดงตัวทุกอย่างติดต่อได้ยังไงคะช่วย
ครับ
อ่าครับ
บอกหน่อยได้ไหมคะ
เด็กแต่ละคนครับก็เริ่มจากการที่แบบมีใจรักทั้งนั้นไม่ได้
ครับ
ค่ะ
เข้ามาไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายในการฝึกสอนค่าใช้จ่ายในการเรียนใดๆทั้งสิ้น
อืม
เด็กแต่ละคนนี้มาด้วยความรักทั้งนั้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะเพราะฉะนั้นแบบเวลาไปแข่งนู่นนี่นั่นก็จะมีการไปออกอีเวนต์เพื่อหาทุนสนับสนุนต่างๆ
ค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่อะอ่าสมาทางสหพันธ์จะมี support ให้ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
แต่อีกส่วนหนึ่งพวกเราต้องหาเองครับ
ค่ะอืม
อ่า เมื่อกี้เรามี Facebook ขึ้นให้เรียบร้อยแล้ว เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
ค่ะ
Facebook
ครับ ที เอฟ ซี dot cheer Thailand Federation of Cheerleading
ค่ะ ค่ะ
Thailand Federation of Cheerleading
คลิปรวดเร็ว ทันใจ
ไม่รู้จะดูที่ไหน
กดที่นี่เล ย
Woody Talk Channel กด
เร็วๆ
subscribe ด่วน
subscribe ตรงนี้
เอากดสิ เอายังไม่กดเขายังไม่กด กด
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 กด กด
จันเย็นจันเย็น
เหมือนโกรธเขาแล้วนะ ไม่น่ากด
กด